Beyond the BlackHole นะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตอะไรกันนิดหน่อยค่ะ เวลาที่มิติมันกำลังเคลื่อนขึ้นไปสู่มิติที่สูงขึ้น หมายความว่าเราจะมองเห็นทุกอย่างได้ชัดเจนขึ้นใช่ไหมคะ และนั่นแหละค่ะ คือสิ่งที่มันกำลังเกิดขึ้นกับโลกใบนี้ ในกรณีของคดีดังเมื่อหลายปีก่อนนะคะ ซึ่งแอบบอกตามตรงว่าตอนนั้นก็ติดตาม มันเป็นช่วงเดียวกับโควิดใช่ไหม คดีของน้องชมพู่อะค่ะ สมัยนั้นแอดก็ยังไม่ได้ตื่นรู้นะคะ แต่แอดมีความรู้สึกว่า สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นมันไม่ใช่ ที่คิดว่ามันไม่ใช่ก็คือ เรามีความรู้สึกว่า คือคดีเนี้ย ถ้าคุณไม่ได้ตามมาแต่แรกน่ะ คุณก็จะงงว่ามันเกิดอะไรขึ้นใช่ไหม เพราะว่ามันเป็นคดีหลายปีแล้วประมาณเกือบ5 ปีแล้ว คือตอนนั้นน่ะ ทุกคนหลงผิด เอางี้ เดี๋ยวแอดจะเล่าคร่าวๆแล้วกัน ก็คือเหตุการณ์เนี้ยมันเกิดขึ้น ก็คือมีเด็กคนหนึ่งที่หายตัวไป แล้วก็ผู้คนในหมู่บ้านเนี่ยก็ไปตามหากัน ปรากฏว่าก็ไปพบเขาเนี่ย น้องคนเนี้ย อยู่บนภูเขา ซึ่งเป็นสถานที่ที่เด็กน้อยไม่ควรจะเดินไปเองได้ ในตอนนั้นก็มีการสอบสวนกันเยอะมากนะคะ ว่าใครเป็นคนพาน้องขึ้นไป แล้วก็ไปอยู่บนนั้น แล้วก็ที่สำคัญคือน้องก็ตุย คุณไปหาข้อมูลเอาละกัน อันนี้ก็เล่าให้ฟังคร่าวๆ แต่สิ่งที่มันน่าสนใจก็คือ คนที่น่าสงสัยที่สุดเนี่ย ตอนนั้นน่ะ กลับกลายเป็นคนที่ดังที่สุด ดังในที่นี้ก็คือ เขากลายเป็นคนดังในลักษณะที่เงินทองไหลมาเทมา มีแฟนคลับมากมาย เป็นเซเลบไปเลยอ่ะ คือตอนนั้นแบบสังคมมันบิดเบี้ยวขนาดนั้นเลยเหรอ คนที่เป็นผู้ต้องสงสัยกลายเป็นคนดัง แบบนั้นได้ยังไง เขาก็บอกว่าเป็นเพราะว่า คือคนคนเนี้ยนับถือพญานาค จริงๆก็พูดชื่อได้แหละ ก็คือลุงพลเนี่ยเขาก็นับถือพญานาค และเขาก็มีคนพูดว่า การที่นำเด็กคนนี้ขึ้นไปอยู่บนภูเขาก็เพื่อบูชาพญานาคในวิธีการของเขา ทีนี้มันก็เกิดมี ความคิดปิ๊งแวบขึ้นมาว่า มันคุ้นๆไหม มันคุ้นๆไหม ว่าวิธีการแบบเนี้ย มันมี ทุกที่เลยบนโลก เอาเด็กไปบูชายัญ ซึ่ง พญานาคคุณรู้ใช่ไหมว่าเขาคือใคร เขาคือแรปทิเลียนนะ ชาวดราโคเนียนแรปทิเลียนนะ การที่ เขาเอาเด็กขึ้นไปเนี่ยจริงอยู่เขาอาจจะไม่ได้ ทำถูกต้องตามวิธีการก็คือไม่ได้ไป คือมัน แค่กรรมวิธีแล้วก็ความคิดเนี่ย มันก็คือวิธีการของพวกฝ่ายมืดชัดๆอะ เนี่ย คือเมื่อก่อนเราก็คิดว่ามันเป็นวิธีการแบบ ของคนที่แบบงมงายมากเลยเนาะที่แบบเอาเด็กขึ้นไปบูชายัญ เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ได้รับผลที่แบบว่า เกินคาดก็คือ ภายในเวลาแค่ ไม่นาน เขามีเงินมีรถมีบ้านมีทุกอย่างใน รวยแบบรวยเลยเป็นสิบสิบล้าน เป็นสิบสิบล้าน โดยที่แบบจริงๆแล้วเนี่ย คนแบบเรานี่เราก็ตกใจมากว่าแล้วทำไมคนพวกนี้เขาต้องแบบถึงขนาดว่ารถบัส เพื่อไปดูชีวิตของลุงพลน่ะ งงไหม คืออาจงงมากว่าเฮ้ย เขาเป็นผู้ต้องสงสัยไม่ใช่เหรอ แล้วพวกคุณแบบ ไปบริจาคให้เงินไปจะแสดงหนังคืออะไร แล้วเด็กคนหนึ่งที่แบบ ที่ชีวิตของเด็กคนหนึ่งคนนั้นน่ะ ไปไหน คือช่วงนั้นก็คือก็ยังหาคนทำไม่ได้นะ คืองงมากอะแล้วแบบทุกคนก็คือตราหน้าพ่อกับแม่ของเด็กอะ ว่าเป็นคนทำหรือเปล่า บางทีก็แบบโยงไปกับ หาแพะไปทั่วโดยที่ เฮ้ย โดยที่แบบเฮ้ย จริงๆแล้วอะ คนทำฆาตกรอะ ไม่เคยหนีไปไหนเลย และหลักฐานก็ชัดเจนมาก แต่ตอนนี้ ผู้คนก็ตาสว่างขึ้นเห็นความจริงมากขึ้นแอดก็คิดว่าเป็นสิ่งที่ดี เพราะมิติมันสูงขึ้นใครทำดีก็ได้ดีใครทำ ไม่ดีผลมันก็ตามมาเป็นเรื่องปกติ ถัดมาอีกเรื่องนึงนะคะก็คือเรื่องของ หมอดู ไม่ใช่ว่าแอดไม่ชอบหมอดูนะ แอดก็จะมีนักดูไพ่อยู่คนหนึ่งที่ เป็นขาประจำใน YouTube เขาจะลงคลิปแทบทุกอาทิตย์เลยแอดก็จะเข้าไปฟัง แต่วิธีการดูของเขาเนี่ยก็คือการเปิดไพ่ ซึ่งเขาก็เปิดของเขาแล้วเขาก็อ่านตามไพ่ไปเรื่อยๆ ไม่ใช่การกล่าวอ้าง ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าผีว่ามีนั่นมีนี่ อะไรต้าอะไร ขึ้นมาลอยๆคือแอดก็ไม่ได้ว่านะว่าคนที่เขาแบบมีจิตสัมผัสแบบนั้นจริงๆอ่ะ มันโอเค แต่บางคนเนี่ยเขาไม่ได้บริสุทธิ์ใจที่จะนั่งเล่าไงเขาเอาตรงนี้มาเป็นเครื่องมือในการหากินแล้วก็ อย่างที่เห็นนะคะว่าช่วงเนี้ย ศาสนามันเป็นยังไง คือศาสนามันดี แต่คน เขาก็เอาศาสนาเนี่ยมาใช้เป็นเครื่องมือในการหาเงิน ไม่ได้บอกให้คุณเลิกนับถือ ทุกศาสนา <coughs> มีทั้งคนดีและไม่ดีทั้งสิ้นแต่สิ่งที่เราควรจะเรียนรู้ แล้วก็ยึดถือปฏิบัติไม่ใช่ตัวบุคคล แต่มันต้องเป็นหลัก <coughs> หลักธรรมของศาสนานั้น ช่วงแรกๆที่ มีข่าวของพระเยอะๆอะค่ะช่วงประมาณต้นปี มาถึงตอนเนี้ย แอดก็มีความรู้สึกว่า คนเราเนี่ยหน้ามืดตามัวเนาะ นับถืออะไรผิดๆถูกๆมั่วไปหมด ไม่ต้องอะไรหรอกค่ะ แรปทิเลียนก็ยังไหว้กันอยู่เลย แล้วนี่คุณ ในฮอลลีวูดก็มีแรปทิเลียนเต็มไปหมด เนี่ยคุณดูในคลิปได้เลย
This video is freaking people out. In 2017, during the Oscars, everyone couldn't stop talking about Nicole Kidman's hands. Do they look natural to you? And why are we seeing these strange hands on so many women in Hollywood lately? What's the secret they don't want you to know?
เขาก็ค่อยๆเปิดเผยตัวตนกันขึ้นมามากขึ้น
In September 2016, Hillary Clinton steps on stage in Cleveland. Mid-speech, she starts coughing uncontrollably. Then something strange happens. Two mysterious green objects fall from her mouth into a glass of water. Some say it looked like green eggs. What do you think it was?
แล้วเวลาที่เราเสพข่าวเนี่ยให้เราเสพแบบวางอุเบกขา หมายความว่ายังไง หมายความว่า ฟัง แล้วคิด วิเคราะห์ แยกแยะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ